สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็มาพบกับผม KSChamp วันนี้ผมก็จะมาเล่น map
โอ้มันก็ Zero Dam
Zero Dam น้ำท่วมนะก็เป็น map ใหม่ประจำซีซั่น7นะครับผมก็มาดูกันนะว่าผมจะรอดจาก Zero Dam น้ำท่วมไหมขนาด
สว่างนี่หว่า แต่น้ำท่วมเฉยๆใช่ไหม
Zero ธรรมดาก็รอดยากนะ มาเล่น Zero น้ำท่วมอีก โอ้โห ไม่รู้ว่าจะรอดไหมก็ไปรับชมกันดีกว่า let's go
โซลาร์เซลล์
เว็บเติมเกม Pay to Win Top Up ใครที่อยากเติมเกมนะครับผม Pay to Win Top Up บริการเติมเกมออนไลน์ โคตรคุ้มค่ารวดเร็วทันใจ ปลอดภัย มีทีมงานคอย support 24 ชั่วโมงนะครับผม ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับ นี่ Zero Dam ธรรมดา Fuck this fuck fuck ไอ้เหี้ยกูมุมเปิดขนาดนี้ มึงกล้ายิงใส่กูได้ไงวะ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะเพื่อน อะไรอ่ะ เฮ้ย ลุกดิ ผมปี โอ้ เฮ้ย โอ้ my god โอ้ เชี่ย น้ำท่วม อุ้ย
อรุณสวัสดิ์ครับจารย์แชมป์
โอ้สวัสดีครับคุณขิม คุณขิมสวัสดีขอบคุณโดเนทด้วยนะครับผม100 บาทครับ <laughs> มาดิ ดันมาดิ ไม่ไหวก็ดันมาทางผมเดี๋ยวผมรับจบเอง อุ้ยปล่อยจรวดผ่านน้ำโอ้โหอุ้ยมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว อุ้ย อุ้ยแต่แปลกจัดมันไม่ดันมาทางนี้เหรอวะ อุ้ย อุ้ยอุ้ย เตรียมแม็กสำรองไว้ มาเพื่อน ผมจะอันตีเลยอะถ้ามันยิงกันอีกรอบอะอันตีว่ายน้ำไปเลย มาเลยพระเอกมาแล้ว พระเอกไม่ต้องเรียกเพราะพระเอกมาแล้ว ว้าย พระเอกมาแล้ว มันว่ะ
Whirlwind disc released.
โคตรมันเลยว่ะเพื่อน วู้มัน มันว่ะเพื่อน ตัดเอ้ มึงใครอีกอะ มึงใครอะ มึงใครไอ้สัตว์กูขอฮิวด้วยเพื่อน โอ้ยเชี่ยคือ ขึ้นไปไงวะไอ้สัตว์ แหม มึงจะว่ายน้ำอย่างนี้แม่งเล่นยากจัดเลยวะ ไอ้เหี้ยแล้วตัวข้างบนเอาไงวะ เอาไม่เป็นวะ เนี่ยปล่อยพวกมึงเล่นกันเถอะ ไปแล้ว เอาวะเอาวะเอาเรื่องจัด
Let's get this over with so I can get back to the workshop.
ต้องลองเล่นพี่แว่นดูอะ
มีคนว่ายน้ำมันว่ายน้ำอยู่
โอเคโอเคอยู่ฝั่งนู้นอยู่ฝั่งนู้น
Hostile marked.
เหี้ย ว่ายไปไม่โดนแน่
แล้วลูกกูจะทำงานได้ไหมเนี่ย
ใช่
ชิบหาย <laughs> ว่ายน้ำไม่ได้ลูกกูเฮีย
ระเบิด
ลูกกูว่ายน้ำไม่เป็น
ระเบิด มาเดี๋ยวปักสลิงไป
ไม่มี ระบบกันน้ำ
Smoke mine set.
ข้างบนก็มีเงียบก่อนเงียบก่อนอย่าเดินเยอะข้างบนก็มี เงียบเลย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 
รอยิงรอยิงรอยิง
เออเงียบเลยรอมันออกประตูมันเลย
โอ้โห เอือ
Drill charge out! Now's the chance!
อุ้ยไอ้เหี้ยโอ้โห ยิงแรงจัดเลยสัตว์
ปืนเหี้ย แต่ว่า จะปาไอ้
เดี๋ยวผมโดนอันนี้
แถบแมงมุมไว้
เดี๋ยวน้องระวัง
ก็แตก
One I can him.
อีกคน
Reloading.
ไปดีก่อนขอไปดีก่อน ไว้
น้องเตรียมนะเตรียมพี่ปล่อยละ
Throwing drill charge.
พี่ปล่อยโมละ
Gotcha.
โดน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 สวยงาม
Loading new ammo.
นี่แหละชุบที่ตูดนี่แหละ
ปกติตาแชมป์จะชุบที่ไข่
ถูกแล้ว
ฮะกลับอะไรอ่ะ ยังไม่อิ่มเลย
ไหวแล้ว เป็นเหมือนเมื่อวานที่มันใช่
เนี่ยเรายังไหวเชื่อผมดิ
เกมหน้าเอา
ไม่เคยหวั่น บอกเลย
หวั่นแล้วเนี่ย
หวั่นอะไรอ่ะ
EED down.
อ๋อน้องปักเลยวะ เทปก็เปิดไปแล้วเนี่ยใช่ปะ
เสียง ไม่เซฟ
เทปเปิดไปแล้ว ยิงกันอยู่ปะ เฮ้ย ใครมาวางไว้ตรงนี้วะ
อะไรอุ้ยอะไรเนี่ย
วางอะไร
อะไรอ่ะ
ทำพิธีอะไรเนี่ย
เออ
<laughs> พี่ชาทำพิธีอะไรเนี่ย
เฮ้ยกูเก็บแล้วของทองหนึ่งชิ้น อะไรวะเนี่ยกูหลอน มาละมาละมาละ เชื่อมขวาเชื่อมขวาไปเชื่อมขวา
ปล่อยแมงมุมได้ไหม
เอ๊ะใครเปิดประตูวะ
ปล่อยแมงมุมได้ไหม ปล่อย อติ
ปล่อยละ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 
EED in place.
ไม่ดีไม่ดีไม่ดีแมงมุมกูไปแล้วแมงมุมกูไปแล้ว
Watch my back.
พี่ขอฮิวแป๊บหนึ่งน้อง แมงมุมกูลงไปเฉย เอ้าไปทางนู้นเฉย
เดี๋ยวผมจะปักเชือกตรงนี้นะครับไปจากห้องนี้
เออ เดี๋ยว มาละมาละ
เชือกนะ
มาละไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวผมมีสโมก อยู่
Drill charge out.
เว้ย
อีกตัวไม่ไหน
บุกเลยไหมบุกเลยไหม
อีกตัวไม่ไหน
อีกตัวอยู่สำนักงาน
ดันไปดันไป
มันส่องผมอยู่
อยู่ห้องอยู่ห้องไม่ใช่อยู่ห้องนี้
ดาว
โอ้ยอยู่ในห้องอยู่ในห้อง
ห้อง4 ล้าน
เดี๋ยวสี่ล้านสี่ล้านเป็นเพจเป็นเพจ
เดี๋ยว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  เดี๋ยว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 
โดนตายตายเรียบร้อย
เอาตายแล้ว
ตัวนี้ตาย
Providing aid.
ตัวนี้ตาย
Appreciate ya.
ไปตายอยู่ไหน ตายอยู่ในห้อง
เมอร์ลิน โอ้พี่ส้มเกาะ ไว้โอ้โหพี่90โอเค
ต่ออีก
Take this.
เอา AUG ไป
ไอ้มุมใครเฮ้ยหลอด
ดูมุมผมเองอย่าจับน้องล่ะเดี๋ยวน้องปล่อยพิษนะ
แต่ทำร้ายเพื่อนตัวเองได้กูกับกูแดงอะ
เอ้ยของแดง
พิธีกรรมอีกแล้วอ่ะ
<laughs> พิธีกรรม
อะไรอีก แดงอะไรอีกของแดงอะไรอีก
มีของทองอยู่
เดี๋ยวมาผมกดสวิตช์แล้ว
โอเค
เฮ้ เหลท่อไหมล่ะ
ออกเกิน800,000
โอ้ยออกเยอะเกิน quest อยู่ตรงไหนครับ
มันน่าจะมาจาก quest นี่แหละ
อาจจะมา เฮ้ยมี
ไอ้ดอกมันของ
Enemy spotted.
ย่องย่องไปดักยิงไปรับ quest ใช่ปะ
เดี๋ยว quest หายแล้วเชื่อดิ quest หายแล้ว
เนี่ยเสร็จแล้ว
มีกี่ตัว
ไอ้เหี้ย scope มันไกลกว่าผมอ่ะผมว่าผมเล่น <sighs> โทษ
เจ็บแต่ไม่ตาย เดี๋ยวจะเป็นสลิงดึงนะแชมป์
เฮ้ย AUG คูณ 3น้องโทษที
เผื่อ
ร่างกายคุณไม่เหมือนปกติโอ้โหเอาจริงดิ ยิงเยอะจัด
ยังไม่ยิงมันเลย
เฮ้ย หายเข้าโลก มี ใต้น้ำมีใต้น้ำมี ตดน้ำไปแล้วบักหำ
ด้วย
ไอ้เชี่ยแล้วจะเล่นยังไงดีวะ
ยิงไม่ได้ไม่ใช่เหรอ ตัวมันยิง
ยิงได้ถ้ามันโผล่มาจากน้ำอะไรอย่างงี้ มันมีคนเข้าไปแล้วเชื่อดิ ผมได้ยินเสียงกระโดดน้ำอยู่ ว้า นี่ไงนี่ไง
ไหนเหรอ
บอทหรือคนวะเนี่ยโดดน้ำอยู่อะ smoke ให้ยังเงี้ย smoke ปิดไหมหรือว่าดันไปเลย
Placing crawler nest.
เนี่ยว่ายน้ำอยู่เนี่ย
Found them.
คนหนึ่ง
ไป
มวยล่างอะไรก็ได้เรา
เอา ไม่ตาย
หมุนมันด้าน
อยู่ข้างบน
อยู่ข้างบนแล้ว
มันยิงผ่านกระจกได้ไหมวะ
ไล่มัน
หนามากินเอ้ยเฮียอุ้ย ตาย
เฮ้ยผมกำลังปล่อยแมงมุมเลยเฉย
แมงมุมมาขยุ่มหลังคา
ไปกัดกิน โดดไปทำไมนู่นเนี่ยเฮ้ย
เออไปอยู่อะไรตรงนี้วะ
มันพุ่งไม่ได้
ใบสันใบสันใบสันใช้เลยใช้เลย
โอ้แมงมุมกู
จะดันเข้าไปแล้วมา
อุ้ย
Need to find them.
ดาวหนึ่งห้องคอม
เฮ้ย ไป
อุ้ยอุ้ยมือผมเป็นเหงื่อแค่ทัดผม เพิ่งเป็นไรตอนนี้
ผมสแกนในข้างหน้าเรา
โอเคไป แต่แชมป์เล่นขวา
ผมเล่นห้องครัวให้
ชุบชุบอยู่
โย
เฮ้ยอยู่ลิฟต์ตัวหนึ่งอยู่ลิฟต์ตัวหนึ่ง
เอาแล้ว
อุ้ย
โอ้ยมันนอนอยู่ตรงพื้น
นอนแม่งเอ้ย
เนี่ยมันนอนอยู่กับพื้นไอ้เหี้ยนี่แม่งไอ้เด็กเหี้ย
อุ้ยแม่ย้อยเอ้ย ปัก สามตัวเลยวะ เป็นงานเป็นงานครับเป็นงานจัด3-1อ่ะเพื่อน Come on bro Come on bro
เอาลงน้
โอ้ยเด่นยากชิบหายเลย กลับมาแล้วกลับมาแล้ว
อืม
Throwing whirlwind disc.
อืมไงเลย
ไงล่ะ ห้าวเหรอไอ้สัตว์ ไปเก็บของน้องกูเพื่อนกูไปอย่างเดียวเลย
แสนกว่าไง
เธอเหรอ โอ้ย
เลยวะ
หนุ่มเอ้ยอะไรเยอะแยะ
ให้ยืนซ้อนกันเดินนะไม่ถามมิ่งโคตรให้
มันยกเพื่อนมันไง
อืม
รักเพื่อนยกเพื่อน
อยากมันล็อกทางเดียวกันไง
อันนี้ยังไม่หมด
X the basket. Welcome back.